เย็นแล้วบ่ล่ะ
อืม
อย่าว่าแล้วมันยังฮ้อนยังกินนะครับเย็นเลยเด้
ค่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม วันนี้เนาะป้าป้าได้มาทานเคดี ป้าป้าเนาะ แต่ป้าเงินเป็นจะไหนมั่งคะกินแล้วนะ
มีแห้ง
แห้งแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
จ้า
<laughs> นะป้าเงินป้าสาวเนาะ
ไม่เจ็บไม่ปวดเลย
แล้วก็ พี่ ลำไพ่บ่ซื้อจริงนะ
แม่น
ลำไพ่ให้ค่ำอันนี้คือวันนี้เพิ่นแวะมาเยี่ยมเนาะอยู่อยู่บ้านนะ
ไว
ก็เลยอยากต่อยอดกับคลิปวิดีโอที่เป็นเบาหวานเป็นแผลอยู่หลังมือ อันนี้มามาหาพี่พี่สวัยเพิ่นนะคะ ว่า เป็นจังไดมั่ง ขอเบิ่งมือเนี่ยค่ะ พี่สวัย นี่ข้างนี่ปะคะที่
เออ
ที่เป็นแผลตอนนั้นน่ะนะ
ข้างขวาจ้ะ
โอ้อ่าดูใกล้ๆแทบแทบจะบ่เห็นแผลเนาะ
หาย หายเบิดแล้วนี่นี่
หายเบิดแล้วเนาะปะเงินเนาะ
บ่มีเลยเออหายเบิดนี่
ปะเงินเห็นบ่คะตอนพี่สวัยพี่ไพ่เราเป็นเป็นแผล
เห็นอยู่เห็น
เป็นหลายบ่
เป็นหลายเบิด
เป็นตาเศร้าบ่ตอนนั้นน่ะ
ว่าสิบ่เช่าพุ่นแล้วจนตกใจเบิด
เออ มันมันเป็นยังไงเนี่ยเจ้าเห็นน่ะ
มันก็เปื่อยเป็นวงเนาะ
อืม
มันเป็นวงแดงๆอืม
อืม ป้าสาวได้เห็นอยู่วะ เห็นแล้วเนาะพี่น้องกันอยู่เนาะต้องเบิ่งกันเนาะ
โอ้ก็เห็นกันนั่นแหละหาเห็นกันอยู่คุมือเนาะ
เออ มานี้เห็นเศร้าคักแบบนี้น่ะ เป็นได้ดีใจน้ำเล่าวะ
ไว้ก็ดีใจแล้วเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดการได้ล่ะ
เออ ไปใส่ก็ได้หมด
ตะกี้มันก็เฮ็ดเวียกบ่ได้
เจ็บมือเนาะรักษา
อืม
แต่อันอยากถามความรู้สึกตอนนี้นะคะเป็นจังไดมั่ง ดีใจบ่คะมือปกติอะเนาะ
ดีใจดีใจ ดีหลาย
เนาะ มันปกติอีหลีอะเนาะ
ยาตัวนี้ดี
สุดสุดยอดอีหลีเด้มัน
เออ
บ่ซาเห็นตอนนั้นน่ะนึกว่ามันจะเปื่อยเวอะเลยนะเห็น
เปื่อยว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้
เห็นในวิดีโออ๋อ
ว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้ว่ามันสิเปื่อยกุดออกแล้วเฮ็ดมือมัน
ก็แล้วนั่นแหละ
อืม
แดงเป็นวงเป็นวงนั่นแหละ
เป็นตาย้านอันนี้ได้มันเป็นวางหั่นน่ะว่ามันสิบ่คืนเป็นมาแบบนี้
อืม เออ
อืม
ว่ามือไม่ได้คลาด
นั่นแหละค่อยเห็นเล่าค่อยก็เลยเออมันก็
อืม
เรือเสื้อน่ะเนาะ
อืมบ้านนี้มันเป็นคนเด้นี่น่ะ
เออเป็นคนเป็นมือ
ได้กินเป็น
ตอนนั้นนึกจะเป็นยังตอนนั้นเนาะ
<laughs> โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเออพี่ เออสวัยกินเบิดจะขวดนะกินอันไหนนะใส่ขวดมันนะเจ้ากินนะ อันยกแก้วว่างหันนี่นะวะ
ไม่สู้กินเบิดแล้วบ่เนี่ย
แน่ นี่แหละ
ไม่ได้เอาให้เนาะ
แกว่างั้นเลยเนี่ย
เออ เออเออตอนนั้นเจ้ากินแบบไหนคะ วิธีกินเจ้ากินแบบกินหลายปะ
กิน เธออะไรทอดาวบนนี่ต้นนะเธอละ ซ้อน
น้ำบ่
กินกับน้ำอุ่นนี่ละ
เอาใส่กับน้ำอุ่นกิน
เออ
กินมื้อเลยจักเทื่อบัดนี้
ไม่ มื้อเช้ามื้อแลงนี่ล่ะวะกินนะ
อืม
อืม
เบิดจะขวดนะมือเจ้าเศร้าแบบเนี้ยเศร้าปกติเนี่ย
ปกตินะบ่แต่ทีแรกนะมันเริ่มดีแต่ขวดที่หนึ่งขวดที่สองหายเลย
อืม โอ้ใช้คำว่าหายเลยนะหะแผลในหลังมือน่ะนะ
เออ
เร็วอีหลีจังวะ
ล้างมือนี่ละหายไปเลย
เบิดสองขวด
โอ้
สองขวด
เนาะก็ถามว่าเป็นรักษาใส่กันเนาะมันก็ยากแม่นบ่ล่ะ
โอ้ว่ามันสิบ่หาย
บ่เห็นหลังมือแล้วนะค่อยก็ยังโอ้โหมันหายสนิทอีหลีแหมดูสิ
ก็เห็นอยู่แล้วบ่เนาะ
ดีอีหลียาน่ะ
ดูสิ
อืม
ค่อยเคยไปเจอคนนครปฐมอันนั้นน่ะนิ้วนิ้วนิ้วโปรตีนเล่าเนาะนิ้วเท้านิ้วนิ้วเท้านะโปรตีนน่ะ
เล่นละลายมันก็
ถือว่ามันเปื่อยจะตัดคือกันแต่หมอบ่ได้ตัด
เออ
เราก็อันนี้แหละเศร้า
เออ
เศร้าคือกันนั่นก็ได้ตอนนี้เจอหลายคนได้ที่เศร้าอ่ะ
แบบนี้บ่ได้ครบเดียวระดาษบ่
บ่ก็ธรรมดาคือตะกี้เฮานั่นแหละ
อืม
โอ้
กำยังได้สบายเลย
เขาก็ดำไม้ดำนาก็ที่ที่แรกเลยไปลงน้ำก็
เอ็ดได้สบายเลย
ยามนั้นบ่ได้เฮ็ดฮอดเวียกคุณ
คืดอยู่
อืม
ยายนะตะกี้น่ะ
ก็แม่นบ่เศร้าเนาะก็ซ้ำว่ามือเลยเนาะ
อืมมือของมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
หมอหมอเขาว่าจะตัดอยู่บ่พี่
เรื่องเคย หม้อเขานะว่าสิสิตัดเอาเนื้อนี่ละไปตรวจ
โอ้
อ่า
เขานัดไปตัวเลยไปมือนัด <laughs> คันแม่นไปเขาก็สิ
เออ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 
เขาสิแหกเอา
ก็ยังดีรุดไปเนาะ
เออสิเอาเอาเนื้อนี่ละเออไปตรวจนั่นละ
เขาสิแหกเอานั่งนี่ไปกวด เดี๋ยวว่าเขาสิตัดขายฟรีแล้วโอ้ยอย่าไป
บ่เลย
เออหมายถึงมันบ่เศร้าเนาะก็ว่าตามนั้นแล้วเนาะวิธีของหมอ
เออ
ดีแล้วล่ะพี่เอ้ยดีใจนำเบิดสองขวดเองเนาะ
ดีแล้ว
จ้ะ
ดี
สุดยอดเลยค่ะเอายกโป้ให้เนี่ยค่ะดีวะเนี่ย
กูก็เว้าว่า
สุดยอดเนาะ
สุดยอด